สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีคนวันเสาร์ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจนะคะ จะมาดูดวงความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือจะต้องป้องกันแก้ไขอย่างไรก็ให้ไพ่ได้บอกกันนะจ๊ะ ก็ก่อนอื่นนะก็ Happy New Year ด้วยนะคะ ขอให้คนวันเสาร์นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญตลอดทั้งปี สองพันหกร้อย อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ขอให้แบบว่า มีอะไรที่แฮปปี้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักเองก็ตามนะคะ ขอให้แฮปปี้แฮปปี้ทั้งปีเลยนะ แม่หมอก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ภาพรวมนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมกราคมนะคะ คนที่คุณนึกถึงคนที่คนคิดถึงกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หลายคนคิดถึงคนเคยรักกันนะคะ หลายคนอาจจะคิดถึงคนเคยคุย คนเคยเป็นแฟนนะคะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหรือได้พูดคุยปฏิสัมพันธ์กันนะคะ เอาง่ายๆว่าคนเก่าๆในชีวิตของคนวันเสาร์นะคะ มีเกณฑ์ได้พบได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้นะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้คุยโดยตรงนะคะ อาจจะอาจได้กดไลค์กันได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาเจอกันอยู่ดีก็ไปเจอนะคะ หรือหรือแบบได้รับข่าวคราวของคนรักเก่านะคะ ภาพรวมคือตัวคุณน่ะเหมือนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ นึกถึงอดีตนะคะ อย่างมีความสุข หลายคนก็แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันมันเคยดีกว่านี้นะคะ ความรักมันเคยแฮปปี้ เคยมีความสุขมากกว่านี้นะคะ ถามว่าคุณมีความสุขไหม ภาพรวมในเดือนมกราคม คนวันเสาร์จะมีความสุข นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่คุณจะมีความสุข บางคนมีความสุขในโลกของความคิดของตัวเราเองนะคะ หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุขนะคะ โดยที่ไม่ได้สนใจคนรอบข้างว่าคนรอบข้างจะรู้สึกอย่างไรจะเป็นอย่างไรนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนลิขิตเป็นคนกำหนด แน่นอนนะคะ แน่นอนว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดเราทำอะไรแล้วเราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเรามีความสุขของเรา เราสามารถทำได้นะคะ เราสามารถทำได้เพราะเราไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่ว่าไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ทำให้ใครเสียใจหรือเจ็บปวดใจโดยที่แบบว่าเฮ้ยมันจงใจไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูที่คนโสดก่อนเลยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะโหยหาคนรักเก่านะคะ โหยหาคนเคยคุยคนรักเก่า ซึ่งถามว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาไหมแน่นอน มีโอกาสที่เขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วถามว่าไอ้คนที่เรานึกถึงคนที่เราคิดถึงเนี่ย ถ้าได้กลับมาแล้วเนี่ยจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้ไหมบอกเลยว่าก็ค่อนข้างที่จะยาก นะคะ อาจจะอาจจะได้กลับมาทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่ถามว่าจะพัฒนาได้ไกล หรือต่อยอดได้แบบว่าโหเป็นคนรักเป็นคนอะไรกันไหม ก็คงยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น ซึ่งถ้าถามว่าเฮ้ยแม่หมอช่วยหน่อยเถอะนะ ช่วยแนะนำหน่อยเถอะว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขอย่างไร เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นในเมื่อเขาอุตส่าห์วนกลับมาแล้ว หรือเราอุตส่าห์วนกลับไปหาเขาแล้วเนี่ย มันจะต้องทำอย่างไร หนึ่งเลยต้องมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะนะ โดยพื้นฐานเลยนะคะ เออเราต้องสังเกตเขาชอบอะไรนะคะ หรือชาวสองเนี่ย เฮ้ยเคยเห็นว่าคนวันเสาร์ชอบอะไรก็ต้องช่วยกันคนละครึ่งทางนะคะ ก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วก็สองนะคะ หมั่นพากันไปทำบุญทำสิ่งดีๆร่วมกัน สองอย่างนี้จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาได้นะคะ ซึ่งถามว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ย แม่หมอมองว่ามันขึ้นอยู่กับคุณสองคนนะคะ ว่าเอ๊ะมีจิตใจที่ดีต่อกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อยากที่จะครองรักหรืออยากที่จะแก้ไขมันมากแค่ไหนเนาะนะคะ แต่ก็ทำไปเถอะนะคะ อย่างน้อยๆก็ได้ต่อเวลาอย่างแน่นอนนะ ถามว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้แม่หมอมองว่าตัวคุณน่ะจะมีความสุขนะคะ ทำแต่คนที่จะเข้ามาหรือคนที่มาสนใจคุณเนี่ยเขาจะมีความทุกข์ทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่าคือมีเข้ามาไหมมีเข้ามา แต่เขาเองอยู่ได้ไม่นานอ่ะคนโสดถามว่าทำไมเขาถึงอยู่ได้ไม่นานเขารู้สึกว่าเฮ้ยตัวคุณน่ะเล่นเล่น เล่นเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคนวันเสาร์เนี่ยมีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเปิดโอกาสให้ใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรืออาจจะเป็นคนใหม่อะไรก็ตามแต่ ลองสร้างความมั่นใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง อย่ามัวแต่เล่นจนเกินไป คนวันเสาร์บางครั้งติดเล่นจนเกินไป จนคนคนใกล้ตัวเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยเล่นหรือจริงนะคะ พอเขาไม่รู้ว่าเล่นหรือจริง เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันใช่หรอ มันเบื่อหน่ายแล้วนะ เธอไม่จริงใจใช่ไหมอ่ะสุดท้ายฉันไปดีกว่า ถามว่าฉันไปในที่นี้คือไปเพราะความเบื่อหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะ ถ้าไม่อยากจะสูญเสียใครไปนะคะ อย่างที่บอกเราต้องเข้าอกเข้าใจเขาด้วย อย่าคิดว่าเฮ้ย ฉันทำตรงนี้แล้วฉันมีความสุขแค่นั้นพอ ฉันมาหาเธอแค่มีความสุข หรือฉันทำอะไรแล้วฉันมีความสุข ฉันไม่สนใจเธอ อันนั้นไม่ได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาความรักให้มันดีขึ้น คุณต้องสนใจคู่ของคุณด้วย หรือคนในปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ ไพ่จะได้เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หลายคนวันเสาร์เนี่ยรู้สึกกับรู้สึกแบบ อ่าชินกับการอยู่คนเดียว หรือชินกับการที่แบบว่าเฮ้ยทำอะไรทำคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากมีใครสักคนหนึ่งคุณต้องเปิดโลกส่วนตัวให้เขาด้วยนะคะ แม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณทำได้ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณต้องช่วยตัวคุณเองนะ คนโสดถ้าอยากสละโสดต้องช่วยเหลือตัวเองนะจ๊ะ โอเคต่อมานะคะ เรามาพูดถึงคนมีคู่กัน คนมีคู่มีเกณฑ์มีปัญหากับคนรัก คุณอย่ามัวแต่นึกถึงคนรักเก่าๆ หรือนึกถึงเรื่องราวอดีต หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าหันไปโฟกัสอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คู่ของเรา นะคะ คนวันเสาร์จะคิดถึงคนนอกความสัมพันธ์มากกว่าคนในความสัมพันธ์ จนทำให้คนในความสัมพันธ์รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกท้อแท้ รู้สึกสิ้นหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ เอาง่ายๆว่าคู่ของคุณเนี่ยจะหมดแรงกับตัวคุณ จะเบื่อหน่ายกับตัวคุณ มีเกณฑ์ทะเลาะกันบ่อยนะคะ ตัวเขาเองเหนื่อยอะนะคะ เขาไม่มีแรงที่จะมาโต้เถียงอะไรกับคนวันเสาร์หรอก แต่เขาจะรู้สึกว่า เบื่อหน่ายนะคะ เฮ้ย ความรักครั้งนี้มีแต่อุปสรรค เพราะฉะนั้นถามตัวเองนิดหนึ่งนะ คนวันเสาร์ว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่อยู่ในปัจจุบันของคุณน่ะ เขายังโอเคกับคุณไหม ถ้าคำตอบว่าเขายังใช่สำหรับตัวคุณ แม่หมอนะ แม่หมออยากให้คนวันเสาร์ ทำให้มันดีที่สุด นะคะ อยากให้คนวันเสาร์ทำให้มันดีที่สุด ก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินไป เพราะหลายคนอาจจะแค่ทะเลาะกัน แต่หลายคู่แน่นอนค่ะ มีเกณฑ์เลิกลา The Death เลิกลาทั้งที่ยังต่างคนต่างรู้สึกดี ถามว่าคุณจะเจ็บไหมเวลาคนรักของคุณจากไป คุณอาจจะไม่ได้เจ็บไม่ได้เสียใจมากมาย เพราะคุณคิดว่าเฮ้ยฉันต้องเดินไปข้างหน้า ฉันไม่สนใจหรอกว่าอดีตที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร ฉันรู้เพียงว่าโอเค ฉันมีความสุข ฉันเดินไปข้างหน้า ฉันปล่อยคุณไปนะคะ แต่ถามว่าโอเค ถ้าคุณคิดว่า โอเค คุณจะเลิกอยู่ละ คุณไม่มีความสุขกับคนนี้ คุณมีความสุขกับการเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเดินไปคนเดียวก็ตามแต่ แต่คุณมีความสุขมากกว่า โอเค คุณก็ไม่ต้องแก้ไขอะไร แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยแม่หมอมันมันยังมีความดีอยู่นะคู่ของเรายังมีความดีอยู่นะยังรักกันอยู่นะยังไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะก็ต้องเอาใจใส่เขานิดหนึ่งนะก็ต้องเอาใจใส่เขานิดหนึ่งเนาะบางทีเขาเครียดเราก็อย่าไปเล่นนะคะบางทีเขาเล่นเราก็ดันเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องปรับจูนให้ตรงกันชาวสองก็เหมือนกันนะคะถ้ามาสองคนวันเสาร์แล้วเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยนะคะแนะนำว่าเฮ้ยโอเคมันมีบางอารมณ์แหละที่คนวันเสาร์อาจจะนึกถึงเรื่องเก่าๆนะคะแต่ถามว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็ต้องการกำลังใจเพราะฉะนั้นถ้าคู่ของคนวันเสาร์ให้กำลังใจได้นะคะแล้วก็เข้าอกเข้าใจคนวันเสาร์เนี่ยแม่หมอเชื่อว่าคนวันเสาร์เขาก็จะให้ความสำคัญกับตัวคุณแต่บางทีเขาต้องการกำลังใจอะแต่คู่ของคนวันเสาร์มาพูดแต่เรื่องเครียดๆอะนะคะเอาความทุกข์มาให้นะคะไม่เข้าอกเข้าใจเขาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยู่คนเดียวดีกว่าไหมเขามีความสุขมากกว่านะเขาขอเวลาอยู่คนเดียวนะทบทวนเรื่องราวต่างๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าชาวสองเข้ามาฟังนะคะก็แนะนำว่า เข้าอกเข้าใจเขานะคะคุยแต่เรื่องที่มันสนุกสนานคลายเครียดนิดนึงอย่าจริงจังจนเกินไปบางความสัมพันธ์เนี่ยจริงจังเกินไปมันน่าอึดอัดนะนะคะจะจะเห็นได้ว่าเฮ้ยบางคู่จริงจังเกินไปมันน่าอึดอัดมากเพราะฉะนั้นอย่าจริงจังจนเกินไปนะส่วนคนวันเสาร์เองก็เถอะนะคะอย่าอินดี้จนเกินไปอย่าเอาแต่ใจจนเกินไปปรับกันคนละนิดนะคะเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะแม่หมอเชื่อว่าคุณทำได้ไหนๆคุณก็ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นคนวันเสาร์เองหรือชาวสองก็ตามแต่แม่หมอเชื่อว่าคุณสามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะก็ช่วยกันแล้วกันไม่ว่าใครจะเป็นคนมาฟังคลิปนี้นะคะก็ขอให้แก้ไขให้ดีที่สุดก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไปนะคะ โอเค ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะแม่หมอก็ฝากทุกๆคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอคนสร้างกำลังใจด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้แจ้งเตือนก่อนใครว่าเอ๊ะคลิปมาแล้วนะคะแม่หมอทำคลิปออกมาทุกเดือนเลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ทำไม่ได้ฟังคำทำนายรายปีนะคะความรักรายปีเนี่ยสามารถกดเข้าหน้าแม่หมอได้นะคะแล้วก็เลื่อนไปที่เพลย์ดูดวงความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นดวงความรักแบบภาพรวมทั้งปีเลยนะคะก็เข้าไปฟังกันได้นะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอต้องลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า